สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะรายการธรรมะจากข่าวกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะวันนี้วันจันทร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สองทุ่มครึ่งถึง สามทุ่มครึ่งโดยประมาณนะคะทางสถานีโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ ดับเบิลยู บี ที วี แห่งนี้ที่วัดยานนาวานะคะดิฉันได้หายไปพอสมควรนะคะเนื่องจากวิกฤตการน้ำท่วมที่ทุกท่านก็ได้ทราบดีนะคะแต่รายการธรรมะจากข่าวนะคะก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ค่ะด้วยคอนเซปต์รายการแบบเดิมทุกอย่างนะคะแล้วผู้ที่จะมาร่วมสนทนากับดิฉันทุกวันจันทร์นะคะก็คืออาจารย์ญาณพัฒน์ยอดแก้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
นะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะ
ก็คงจะเริ่มต้นด้วยการ สนทนาพูดคุยกับหลวงพ่อนะครับ ว่าจากบรรยากาศหรือสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดแน่นอนทุกอย่างมันย่อมมีเหตุ
ค่ะ
น้ำท่วมก็ต้องมีเหตุเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ที่มาที่ไปของน้ำท่วมเป็นยังไงก็หลายฝ่ายก็วิพากษ์วิจารณ์กัน อยากจะถามว่าหลวงพ่อคิดยังไงนะครับ
ค่ะ
ครับ
ในฐานะที่ อาตมาเป็นพระในพระพุทธศาสนา เป็นพระ ของประเทศไทย ส่วนหนึ่ง ในการมองการจัดการบริหารน้ำ ถือว่าผิดพลาดมาก
อืม
เพราะ น้ำเนี่ยมันมีทุกปี ตั้งแต่เกิดจนตาย เมืองไทยจะมีน้ำอย่างนี้เป็นฤดูแค่สองฤดู ฤดูแล้ง ฤดูฝน ฤดูฝนก็คือมีน้ำ จะมีฝนมากฝนน้อยเท่านั้นเอง แค่นี้คือปัญหาจัดการง่ายนิดเดียว
ค่ะ
เพราะอะไร หากเรามามองแนวทางการจัดการน้ำในเบื้องต้น เรามีเขื่อนในประเทศไทยกี่เขื่อน ฝนตกมาปีหนึ่งกี่ครั้ง สามารถทำสถิติได้
ค่ะ
และแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ย น้ำมากน้อยแตกต่างกัน
อืม
แตกต่างกันแล้ว ถ้าหากเราสามารถ ทำสถิติได้แล้วจะเกิดประโยชน์ต่อประชาชน เพราะอะไรอาตมาว่าเป็นสิ่งที่ง่าย เพราะกระทรวงทุกกระทรวงเนี่ยอาจารย์ญาณพัฒน์ มีนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญอยู่ทุกกระทรวง
ครับ ครับ
เยอะเลยนะ
ครับ
แต่ เก็บนักวิชาการใส่ลิ้นชัก
อืม ครับ
ไม่เอามาวิจัยวิจารณ์มาถกกัน ทำงานเอาหน้าแต่รัฐมนตรีกระทรวงเดียว อาตมาว่าเป็นไปไม่ได้
อืม
ค่ะ
รัฐมนตรีต้องมีขุมกำลังที่ปรึกษา มี บุคคลที่อยู่เคียงข้างขวาซ้าย เหมือนอาจารย์เจต ที่มีที่อยู่ข้างๆกับท่านอธิการ เรามีทุกสาขา
ครับ
ฉะนั้นรัฐมนตรี นักวิชาการมีอยู่ทุกกระทรวง ทบวงกรม สามารถ หาข้อมูลทำสถิติได้ และก็ให้ไปบอกประชาชนได้ด้วย ไม่ใช่เก็บไว้ที่ห้องกระจก ถ้าท่านเก็บไว้ที่ห้องกระจก นักวิชาการเหล่านั้นก็ไม่เกิดประโยชน์ต่อสังคมต่อประเทศชาติ ต่อกระทรวงทบวงกรมของท่านเลย นี่คือสิ่งสำคัญ กรมชลประทานก็มีนักวิชาการ นะทำไมไม่เอานักวิชาการมาสำรวจตรวจตรา และนักผู้เชี่ยวชาญ ออกมาวิเคราะห์ว่าจะแก้ไขสถานการณ์อย่างไร
ครับ
คือดูเหมือนว่าเขาก็พูดนะคะเขาก็พยายามพูดแต่พูดเป็นภาษาวิชาการค่ะ
ครับ ครับ
เช่นบอกว่าจะปิดเปิดประตูน้ำน้ำมากี่พันล้านลูกบาศก์กิโล
ครับ ครับ
ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ย
ครับ
ชาวบ้านฟังไม่รู้ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ
ใช่
ครับ
นะคะ
แต่ว่าแต่ชาวบ้านอาตมายังงงเหมือนกัน
<chuckles>
โยมมากลางคืนบอกหลวงพ่อหลวงพ่อโทรมาหลวงพ่อหลวงพ่อน้ำจะท่วมบ้านนู้ไหมเขาบอกมาพันเท่านี้ลูกบาศก์ลูกบาศก์อาตมาบอก ไม่ต้องพูดลูกบาศก์หรอกโยม มันจะมากี่เมตรกี่ฟุตกี่นิ้ว
เออ
ครับ
ตรงตรงไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ถ้าพูดเป็นว่าเออน้ำจะมาเมตรหนึ่งเขาได้เตรียมได้ป้องกันได้เมตรครึ่งสองเมตรแต่หลวงพ่อคะหนูมีมีคำถามอย่างหนึ่งค่ะว่าเอ่อในอดีตเนี่ยนะคะเราก็มีพระมหากษัตริย์ที่มองการไกลใน
อ่าอ่า
ครับ
เรื่องนี้แล้วมีเรียกว่าเอ่อวิสัยทัศน์
ครับ
ที่ดีมากแต่เราดูเหมือนว่าจะละเลยเรื่องนี้ไปหรือเปล่าคะ
นี่แหละคือคนต่างชาติ จึงมองคนไทยไร้ศักยภาพ
อืม ครับ
ค่ะ
ไม่มีศักยภาพ และก็ทิ้ง มรดก ของบรรพบุรุษ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง รัชกาลที่ห้า หรือถ้ามองถอยไปคือรัชกาลที่สี่ เป็นผู้มีแนวคิดที่การไกล และเข้าใกล้ชิดพระพุทธศาสนาอย่างมาก ท่านอาจารย์ญาณพัฒน์จะทราบว่า
ครับ
รัชกาลที่สี่ท่าน ทรงผนวด
ครับ
นานเท่าไหร่
ครับ
ศึกษาหลักธรรมะอย่างลึกซึ้ง แล้วศึกษาระบบการปกครองของต่างแดนประเทศต่างๆแล้ววางนโยบายว่าจะทำยังไง ส่งรัชกาลที่ห้าไปศึกษาต่างชาติ เพื่อรัชกาลที่ห้าก็ทำหน้าที่แทน นี่คือการสืบทอดเจตนารมณ์อุดมการณ์ นั่นเป็นหัวใจสำคัญ รัชกาลที่ห้า พอกลับมาเมืองไทย ท่านก็มาทรง ทราบว่า ฝนตก ตรงนี้ท่วม ตรงนั้นแล้งรู้หมดเลย ท่านก็เลยพอมีน้ำท่วมมากท่านก็หาวิธีจัดการน้ำลงไปจัดการด้วยตัวท่านเอง ด้วยพระองค์เองกับข้าราชบริพาร ในสมัยนั้น ท่านจัดการยังไง ท่านทั้งหลาย ที่ทำเรื่องน้ำอยู่ฟังให้ดี ไม่ใช่ว่า เอามะพร้าวห้าวมาขายสวนแต่สวนอาจจะเป็นสวนมีคุณภาพก็ได้ อาตมาเคยนำเสนอ วิธีจัดการน้ำให้กับรัฐบาลสมัยหนึ่งแต่ยังไม่เอ่ย ทำเป็นโครงการไปอย่างดีเขียนรูปคลองให้อย่างดีเลย จะมีการผันน้ำ ไปที่มันแล้ง ท่วมไปที่แล้งก็จะไม่ท่วม จากที่แล้ง ที่มันมีฝนมากก็ไปที่ไม่มีฝน อันนี้ก็ไม่ได้รับการ ตอบรับ แม้รัชกาลที่ห้ามาทำ อยากจะบอกว่าท่านอาจารย์เจต ปทุมธานี มีทั้งหมด สิบหกคลอง ตั้งแต่คลองหนึ่งถึงคลองสิบหก และขณะเดียวกันจากคลองสิบหกจาก ปทุมแล้วไปสู่นครนายก รวมกันทั้งหมดเป็นสามสิบสามคลอง นั่นคือทางตะวันออกคราวนี้มาทางตะวันตกนครปฐมนนทบุรี ท่านทำไว้ คลองดีๆเหมาะสมสวยงาม หกคลองใหญ่ๆและก็มีทัศนวิสัยทัศนคติที่ดีว่า ในคลองนั้น น้ำใสบริโภคได้ตลอดเวลา ปลาก็เห็นตัว นั่นคือทัศนคติแล้วขณะริมคลองคือมีต้นไม้ สีเขียว ท่านก็ตั้งชื่อคลองตามตามขนาด คลองสามวาก็หกเมตรนี่คลองที่แคบที่สุดคือคลองสามวาที่มีเรื่อง ขึ้นชื่อกันอยู่เดี๋ยวนี้ คลองสามวาคือหกเมตร ทำไมถึงเรียกว่าคลองสามวา คือเลือกตามขนาดของคลอง ท่านไม่ใช้เมตรใช้วาของคนเนี่ย ท่านวาของท่านเองเท่านี้เท่านี้เอาขุดลงไปสามเมตร ข้างคลองท่านอาจารย์เจ็ดข้างคลองทั้งสองฝั่ง คือถนนสี่เลน ถามว่าทำไมท่านต้องทำอย่างนั้น ถ้าท่านมีพระชนชีพอยู่ ท่านถ้าท่านตอบเราท่านก็ว่า ต้องการให้คลองนี้เป็นถนนทั้งสองฝั่งเป็นเมืองเวนิส
อืมค่ะ
เป็นสวิตเซอร์แลนด์แห่งไทยแลนด์ ข้างคลองก็ปลูกต้นไม้รถวิ่งได้ ถนนนี้ป้องกันไม่ให้คนเข้ามาลุกล้ำที่ในคลอง
อืม
และก็มีพระราชบัญญัติตราไว้ว่าถ้าใครลุกล้ำเข้ามาปรับ ยี่สิบบาทจำคุกหนึ่งเดือนในสมัยนั้นนะ
อืม
เดี๋ยวนี้ขอโทษที่คลอง เหลือไหม
อืม
อยากจะฝากรัฐบาลใครมาเป็นรัฐบาลก็ตาม รีบเอาคลองคืนมา ท่านขุดคลองหนึ่งเพื่อการเกษตร การเกษตรของประชาชน ประการที่สองเพื่อเป็นแหล่งอุปโภคบริโภค ของประชาชนในเขตภาคกลาง และตัวสำคัญ เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ
อืม
ประการที่สี่เป็นระบบนิเวศวิทยาแห่งกรุงเทพ แห่งสยามเมืองยิ้ม
ค่ะ
ทุกวันนี้มาน้ำท่วมมายิ้มมายิ้มแย่ๆเพราะน้ำมันเน่า สมัยก่อนในน้ำมีปลาในนามีข้าวในอ่าวมี ปิโตรเลียม น้ำปลาแบกว่ายในในน้ำยังเห็น ทุกวันนี้ไม่เห็น นั่นคือที่ท่านวางหลักเกณฑ์ไว้ให้ นครนายก พระองค์เจ้าสายสุวพันธ์เป็นผู้ขุดคลอง คลองรังสิตถึงนครนายก
อืม
เป็นบริษัทสยาม ขุดคลองไปใช้เอกชนเป็นผู้ขุด โดยรัฐบาลไม่มีเงินก็ใช้เอกชนขุดลงทุน นั่นคือท่านไม่เอาเงินจากกองคลังออกมาใช้ให้เสียให้เปลืองเลย เก็บไว้ เพื่อลูกหลาน
อืม
พอขุดคลองแล้วคลองแปดวาคลองหกวาคลองสามวา คลองทั้งหมดนี้จะขุดไปแล้วก็จะไปลงสู่ทะเล
อืม
ลงสู่ทะเลทั้งหมด สามสิบสามคลองถ้าเราจัดการคลองนี้ให้ดี มีประตูปิดเปิดน้ำอย่างเหมาะสม
อืม
พอน้ำมา ก็สามารถ เก็บกักน้ำไว้ ทำนาปลังได้จนทุกวันนี้
ค่ะ
พอน้ำมากผันน้ำลงสู่ทะเล ไปสู่คลองด่าน ลงทะเลสู่คลองด่านไปสู่บางปะกง นครไปฉะเชิงเทราแล้วไปสู่แม่น้ำนครนายก
อืม
ท่านเตรียมไว้ให้หมด ถามว่าท่วมไหมไม่ท่วม
ค่ะ
พอระยะนั้นพอท่านสิ้นสวรรคตไป มาระยะอีกปี แปดห้าถ้าจำไม่ผิด ในยุคนั้นหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ก็ทรงบรรยาย
อืม
ไว้ในละครเรื่องสี่แผ่นดิน บอกแม่พลอย ได้เดินทางมาอนุสาวรีย์ชัย ด้วยการพายเรือมา
อืม
เรือ พายมาน้ำท่วมที่อนุสาวรีย์เมตรห้าสิบ
อืม
นั้นคือน้ำมากที่สุดในอดีตที่ผ่านมา หลังก่อนหลังจากพระ หลังจากรัชกาลที่ห้าแล้ว
ค่ะ
อย่าว่าหลังจากโน่นสมัย กรุงธนบุรีเหมือนกัน
ค่ะ
คลองละพีพัฒน์คลองต่างๆจนมาสู่ทางคลอง ทางเนี้ยทางมาทางตะวันตกถึงถึงนครปฐม ท่านก็จัดการคลองมาให้เสร็จสรรพ ญาติโยมทำเกษตรกรในการปลูกเดี๋ยวนี้ ก็คือปลูกดอก กล้วยไม้ปลูกต้นกล้วยไม้ ปลูกส้มโอ ท่านก็จัดการให้หมดเพียงแต่รู้จักระบบการจัดการน้ำให้ดี
อืม
นี่คือการขุดคลองของรัชกาลที่ห้า และเป็นวิธีการรักษาไปในตัว ทำถนนสองข้างทางคลอง คลองอยู่ตรงกลางรถรถวิ่ง วันเวเลย
อืม
คนจะมาทางซ้ายก็ไปทางนี้คนจะมาทางขวาก็มาทางนี้
อืม
จนสุดเส้นทาง
ค่ะ
และน้ำก็ใสป้องกันให้ได้รับความสะอาดเอามาทำน้ำประปาเลี้ยงคนในกรุงเทพไทยทั้งหมด
อืม
นี่คือส่วนจนมาขุดใหม่คลองบางลำพู คลองบางละมาดอย่างเนี้ย จนเข้ามาสู่ภายในคลองแสนแสบขุดเพื่อระบายน้ำให้มากขึ้น
อืม
ตอนนี้จะเห็นว่านี้คือทัศนคติ ภูมิปัญญาของพระองค์ท่าน ทำไว้เพื่อป้องกันน้ำท่วมและน้ำแล้ง ครบขบวนการ และมาสู่รัชกาลปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็ศึกษาด้วยความละเอียดของพระองค์ลงไปเอง ท่านทำโครงการแก้มลิงบอกว่าน้ำมันมากขึ้นทุกปี มันไม่อยู่อยู่กับที่ไม่เหมือนเดิม ท่านก็ไปทำโครงการแก้มลิงตาม หัวเมืองต่างๆอันนี้อาตมาเห็นว่ารัฐบาลทุกรัฐบาล น่าจะเอามาใส่ใจบรรจุไว้เป็น พระราชบัญญัติเป็นนโยบาย เร่งด่วนและชัดเจนเป็นเอกเลย ท่านทำเป็นตัวอย่าง โครงการแก้มลิง ทุกจังหวัด เอาทหารพัฒนาลงไปขุดไม่ต้องหาใครมาประมูล
อืม
เพราะคือทหารของชาติ เวลาไม่มีข้าศึกต้องมาพัฒนา ไม่ต้องไปทะเลาะเบาะแว้งกัน เนี่ย คราวนี้เอาทหารพัฒนาไปขุดคลองที่ขุดอ่างน้ำเป็นโครงการแก้มลิง อย่างน้อยให้บรรจุได้ จังหวัดต่างๆทั้งกี่จังหวัดให้ได้จังหวัดละ ห้าหมื่น
อืม
ห้าหมื่นลูกบาศก์ที่เรียกกันว่าลูกบาศก์ลูกบาศก์ หรือห้าหมื่นคิว ถามว่าน้ำฝนจะมายังไงน้ำทะเลจะหนุนยังไงหมดสิทธิ์ที่จะท่วม
อื ม
ทำครั้งเดียวจบ
ค่ะ
งบประมาณครั้งเดียวจบไม่ต้องมาแก้ไขปวดหัว แล้วคนทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องน้ำอีก
อืม
อดีตพุทธกาลพระพุทธเจ้าก็ไปห้ามญาติบอกว่าจะฆ่ากันเรื่องการแย่งน้ำไปใช้แต่อันนี้มาห้าม
อืม
ไม่ให้น้ำท่วมทะเลาะคนทะเลาะกันเพราะน้ำท่วม
อืม
แล้วปิดกั้นบิ๊กแบ็กอะไรต่างๆนั่นน่ะ มันสาย
อืม
มันควรที่จะตั้งเขื่อนไว้ก่อนให้น้ำวิ่งไปทางช่องใดช่องโดยทางตรง คราวนี้ระหว่างการทำที่ ปทุมธานี เป็นเมืองหน้าด่าน น้ำมาตรงเราไปกั้นไว้ปิดประตูไว้ให้มันออกทางตะวันออกและทางตะวันตกถามว่าเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้แต่มันจะท่วมคนที่อยู่ในบริเวณนั้นจมไปเลย
อืม
เพราะน้ำมันมาทางตรงมันต้องวิ่งทางตรง จนกว่าจะให้มันขึ้นไปทางตะวันออกมันสูง มันไม่ได้ขึ้น มันท่วมคนที่อยู่ตรงนั้นก่อน
อืม
เน่าไปก่อน ให้มันมาทางนครปฐม กว่าจะมานครปฐมมันก็ท่วมนนทบุรี ท่วม เมืองทองที่มันต่ำ
อืม
ท่วมอยุธยาตีย้อนกลับ ถามว่าเสียหายไหมเสียหาย ฉะนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านก็ทรงออกมาตรัสในปีสามแปด
ค่ะ
น้ำท่วมครั้งใหญ่ ท่านเห็นแล้วว่ามันมาก ต้องหาวิธีแก้ไข ท่านทำเป็นตัวอย่างแล้ว ท่านอายุมากแล้ว คราวนี้รัฐบาลถ้าเอานโยบายนี้ไปทำไปขอ พระราชทานจากท่าน และมาทำตามนี้ ปัญหาเรื่องน้ำจบ
อืม
จะได้ประโยชน์หนึ่งเศรษฐกิจทางข้าว เศรษฐกิจทางการประมง เศรษฐกิจทางการคมนาคม ไม่ติดขัด การจราจรไม่ติดขัด ธุรกิจทุกอย่างก็วิ่งได้สะดวกสบาย ไม่อัมพาต แต่ถ้าไม่ทำอย่างนี้ปีหน้า ถ้ามีมีนโยบายปีหน้าท่วมมากกว่านี้อีกสองเท่า ใครมาเป็นรัฐมนตรีมาเป็นนายกก็เน่า เพราะน้ำไม่มีที่ไป โดยปกติธรรมชาติน้ำมันมีอยู่สามส่วนของพื้นโลก แต่คราวนี้ ต้นไม้ถูกตัดภูเขาถูกทำลาย ต้นไม้แต่ก่อนมันซึมซับดูดเอาน้ำขึ้นไปบนอากาศเป็นก้อนเมฆเป็นไอ แปรสภาพไปหมด น้ำก็ลดลงน้อยลง พอคราวนี้ต้นไม้ถูกตัด อะไรจะมาดูดซึมซับน้ำเป็นไอน้ำ ไม่มี น้ำก็เลยมามากขึ้น ขณะเดียวกันคนมากขึ้นถมที่คลองถมที่บ่อ ถมที่น้ำเก่า คราวนี้น้องน้ำมาเลือกที่คืน เอาที่ฉันคืนมา นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ปัจจุบันนี้ ปีนี้น้ำมีเท่าปีที่แล้วมา ไม่ได้มากอะไร แต่ปีหน้าของกิ่งมาแน่นะอยากจะฝากไว้ท่านอาจารย์ญาณพัฒน์มีอะไรเสริมต่อไป
ครับ ก็คิดว่าสถานการณ์ถ้าฟังจากที่หลวงพ่อได้พูดถึงเนี่ยนะกำลังมองว่ามันอาจจะเกิดความผิดพลาดในการคาดการณ์หรือในการจัดการนะครับ แล้วก็อีกประการหนึ่งตรงนี้คงจะเป็นบทเรียนนะครับของของหลายส่วนหลายฝ่ายนะครับ อ่า คงจะเป็นบทเรียนสำหรับปีต่อไปนะครับ และถ้าหลวงพ่อบอกว่าปีหน้าน้ำจะมาอีกถ้าจัดการกันไม่ดีอีกจะหนักกว่านี้สองเท่าก็น่าห่วงอยู่นะครับ ตอนนี้เท่าที่ทราบเนี่ยประชาชนบางบางท่านบางคนก็รู้สึกกังวลใจกับปีหน้าเหมือนกันครับ
อ่ะแน่นอน
ครับ ทีนี้หลวงพ่อมีมีมีแนวคิดมีธรรมะอะไรที่จะปลอบใจให้กำลังใจหรือให้เป็นแนวทางสำหรับคนที่จะต้องเตรียมตัวรับกับอนาคตบ้างครับ
อาตมาก็อยากจะฝากฝากแนววิธีไว้ว่า ประการที่หนึ่ง โยมซื้อที่ถมที่ไว้เลย
หลวงพ่อครับถ้าไม่มีตังค์ซื้อที่แล้วครับ
ไม่มีตังซื้อที่ก็อยู่ที่สูงไว้
อยู่ที่สูงไว้นะ
แล้วก็ศึกษาภูมิประเทศ
อืม
ศึกษาภูมิประเทศให้ดี
อืมครับ
และมีการเลือกตั้งใหม่ ท่านก็ต้องเลือกสส
ที่สูงสูง
ที่มีวิสัยทัศน์มีคุณธรรม
ที่ คิดว่าที่ต้องตัวสูงสูงไว้ <laughs> ต้องมี
ถ้าส
มีสติปัญญาสูง <laughs>
อ่าใช่ คือเห็นส่วนรวม
ครับ
เป็นประโยชน์ของส่วนรวม เห็นประโยชน์ของประเทศชาติ อย่าเห็นประโยชน์แก่ตนเองหรือเอาหน้า
อืมครับ
แก้ผ้าเอาหน้ารอดอย่างเดียวไม่ได้
ครับ
เพราะเราเป็นสสของประเทศไทย ไม่ใช่เป็นสสของใคร อีกส่วนที่เรื่องเข้าไปสู่สภานี้ที่จริงไม่อยากจะถึงนะ
ครับ
อาตมาก็ไม่เห็นกับปาร์ตี้ลิสต์
ครับ
เพราะปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้ชิดประชาชนขนาดสสเขตอยู่ใกล้ชิดประชาชน
อืม
พอน้ำท่วมท่านรองเกตไม่เห็นหน้าเลย
ครับ
อาตมาดูแล้ว หรือว่าเขาทำงานอยู่เบื้องหลังก็ไม่ทราบ
ครับ
แต่เห็นนายกผู้หญิงคนเดียวตากหน้าสู้
ครับ
อันนี้น่าสงสาร ฉะนั้นไม่ว่าท่านจะเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านก็ตาม เมื่อสถานการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นต้องมารวมกัน มาร่วมกันกอบกู้สถานการณ์ให้ได้ อย่าโยนไปคนใดคนหนึ่ง เพราะทุกรัฐบาลที่ผ่านมาผิดทั้งหมด
อืมครับ
เพราะนโยบายการแก้ไขน้ำมันมาตั้งแต่นาน ไม่ทำท่านคือผู้ที่ปล่อยปละละเลยมีความผิด ฉะนั้นว่านี่คือท่านสร้างชะตากรรมและสร้างกรรมให้กับคนอื่น แล้วกรรมมันจะยอกย้อนถึงตัวท่าน
ครับ
อยากจะฝากไว้ให้มองไกลๆมองลึกๆว่าเราคือสสของแผ่นดินไทย
ครับครับ